สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รินนาเวล นะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เมือง Bad Muskau นะคะ ประเทศเยอรมันค่ะ ก็ได้พาชมปราสาทนะคะ ชมสวนแล้วเนาะ แล้วก็เดินต่อไปอีกสักครู่ก็มาเจอ ที่เป็นจัตุรัสนะคะ เป็นจัตุรัสแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่า Vorwerk นะคะ ก็จะเป็น สถานที่เตรียมงานเตรียมการเตรียมของนะคะ ก็จะเป็น เหมือนสมัยก่อนนะคะ ก็คือจะจะเป็นโรงเพาะโรงนาอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ถือว่าเป็น เป็นศูนย์รวมนักท่องเที่ยวนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็จะมีมีที่พักมีโรงแรมนะคะ แล้วก็มีร้านกาแฟเนาะ ก็เราก็ถ้าเดินถัดไปอีกสักพักหนึ่งก็จะเห็น เป็นสวนสวนส้มสวนสาธารณะประจำเมืองนะคะ ก็สวนหน้าปราสาทว่างั้นเถอะ แต่เราออกมาทางบ้านพักคนงานค่ะ <laughs> แล้วก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ ห้าสิบเซนต์เนาะ ราคา ห้าสิบ เซนต์นี่ก็คือค่าบริการ ก็เกือบ ยี่สิบ บาทนะคะ สิบแปด สิบเก้า บาทเนาะ แล้วก็ออกมาซอยนี้นะคะ เดินมาไม่นานก็จะมาเจอสนไซเปรสนะคะ สนหัวโล้นเนาะ ไซเปรสหัวโล้นที่เคยได้นำเสนอไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก แล้วก็ตื่นตาตื่นใจมากนะคะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ ถ้าท่านใดยังไม่เห็นก็ตามไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะ ออกจากสวนไซเปรสนะคะ แล้วก็เดินมุ่งหน้าไปทางที่จอดรถเนาะ ก็จะผ่านตัวเมืองค่ะ ก็จะเป็นทางออกทางเข้าเมืองเนาะ จะพาเดินชมไปที่ถนนคนเดินนะคะ เราเป็นคนเนาะ ก็มาเดินหน่อยนึงค่ะ
Just admit that you're just Let go of all your fears and pride.
ในวันที่พาเดินก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ ผู้คนก็เดินเข้าสวนเข้าป่าไปแล้วนะคะ <laughs> ในเมืองก็ไม่มีใครนะคะ หรือว่าฝรั่งนะคะ ส่วนมากเขาจะนอนตื่นสายเนาะ ร้านค้าก็ปิดค่ะ
Then we can live a better day.
ตรงนั้นก็คือถนนคนเดินนะคะ ทางโค้งมากเลยค่ะ
เมือง Bad Muskau เนี่ยนะคะ เป็นเมืองชายแดนเนาะ ที่อยู่ฝั่งเยอรมันแล้วก็อีก ฝั่งหนึ่ง ซึ่งจะเป็นหมู่บ้านเดียวกันแต่จะเป็นของประเทศโปแลนด์ค่ะ เขาเรียกมุสคาสวีมุสกาวีอะไรประมาณนี้นะคะ ของโปแลนด์เนาะ แต่ถือว่าเป็นมีมีสวนร่วมกันสวนสาธารณะเฟือด
All together, one and all.
เฟือดพุกละพาร์คเนี่ยนะคะ ก็จะได้รับรางวัลยูเนสโก อันเดียวกันเป็นอันเดียวกันนะคะ ก็คือ ฝั่งโปแลนด์ที่มีชื่อนี้ก็เหมือนคล้ายๆกับ บ้านเราก็จะเป็นเขาพนมรุ้งไหมคะ ประมาณนั้นเนาะ เขาพระวิหารหรืออะไรที่ไทยกับเขมรอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณแบบ ครึ่งๆกลางๆก้ำๆกึ่งๆนะคะ แต่ทางนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือ เยอรมันโดยตรงนะคะที่เราอยู่เนาะ ห่างไปไม่กี่เมตรเนาะ ก็จะเป็นโปแลนด์แล้วค่ะ น่าเสียดายนะคะที่ตอนไปน่ะไม่ได้สังเกตมาก่อนนะคะ ไม่ได้ทำการบ้านเลย ไม่รู้ว่า เราเฉียดเฉียดโปแลนด์แล้วนะคะ เห็นแต่ป้ายนะคะ ก็เข้าใจว่าเราอยู่ในฝั่งโปแลนด์ จริงๆแล้ว เราอยู่ในฝั่งเยอรมันค่ะ <laughs> โอ้ เกือบได้ข้ามประเทศแบบไม่รู้ตัวแล้วนะคะ อันนี้ก็ชมสถาปัตยกรรมนะคะ ชมบ้านเมืองนะคะ ใน มุมของถนนคนเดินนะคะ ก็เข้าไปนิดนึงค่ะ ไม่ได้เข้าเยอะเนาะ เพราะว่าวันอาทิตย์นะคะ ก็คนเขาไม่ค่อยเดินนะคะ ก็จะมีอยู่คนเดียวนะคะ ที่เดินนะคะ คนที่ถือกล้องเนี่ยนะคะ ก็เลย มีโอกาสได้เก็บภาพแบบ สนิทใจสนิทใจหน่อยมาให้ชมนะคะ ไม่มีใครเดินสวนกล้องเนาะ บ้านหลังนี้เห็นว่าน่าสนใจดีนะคะ อยู่ถนนฝั่งตรงกันข้ามนะคะ ก็กลับมาทำคลิปใหม่ มาถ่ายรูปให้ชมกันนะคะ
สมัยเก่านะคะ เป็นอะไรที่สวยงามมากเลยค่ะ บ้านฝรั่งทรงทรงฝรั่งแบบเก่าๆนะคะ บ้านเลขที่ห้า สวย เหมือนบ้านการ์ตูนเนาะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah,
แคบได้แค่นี้นะคะ หน้าจอเนาะ
together, brand new restart.
แคบได้แค่นี้นะคะ
We discover
สวยงามมากเลยค่ะ
a million stars.
แล้วก็
Here in the shadows,
จะมองฝั่งนี้บาโรก
I know you're scared.
โอ้ยมันไม่ได้พี่น้อง
Take my hand together, we'll make a stand.
นะคะ ต้นไม้บังนะคะ
We've got to fight to
ต้นไม้บังอ่ะ ดูขอบหน้าต่างเขาก็หรูแล้วนะพี่น้อง
say. No more
ขอบหน้าต่างยังรู้เลยค่ะ เดี๋ยวจะยกสาดกล้องให้ดู โอเค นี่นะคะ โดมินีอันโนโดมินีนะคะ โดมน้อยๆของอันโนนะคะ ก็จะอันนี้เป็นตึกอันโนเอ่อปีสองพันเก้านะคะอ๋อเป็นข้างล่างเป็นร้านขนมปังค่ะ ปิดนะคะวันนี้ ปิดแล้วค่ะ ปิดทำการแล้วนะคะ อยากจะข้ามถนนไป
We should be
สูงฝั่ง
should be living free. All together, let's build a dream.
รถก็มา จะเดินกลับไปไหนตึกนี้ก็สวยนะคะค่ะชอบมากเลยกลาสหาดกาดกลาสเอ่อร้านเป่าแก้วค่ะ โอเค
No more hate.
บ้านนะคะ ทำจากอิฐนะคะ หลังนี้ก็สวยค่ะ
Let go of all your fears
ไปไม่ได้
pride. Stand up beside me.
เดี๋ยวข้ามถนนเลยดีกว่า
hide. We can build a better place
เงียบสนิทแล้ว
Then we can live a better
ตรงนี้นะคะที่เราพัก
ค่ะก็ข้ามถนนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มุ่งหน้ากลับไปที่ลานจอดรถค่ะ อ่าอยู่ฝั่งซ้ายมือของเอ้ยฝั่งขวามือของเรานะคะ อ่า
We can live a better day.
แล้วก็เจอพี่ เข้ามาตรวจค่ะ <laughs> มาเจ้าหน้าที่นะคะเขามา
From the ashes, from the
ตรวจความเรียบร้อยนะคะ ก็จะเข้ามาเช็คเรื่อยๆนะคะ
together, lift your spirit
ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะที่ตึกแดงๆเหลืองๆเนี่ยนะคะ เป็นดับเพลิงของเมืองนี้ค่ะ ถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ หวังว่าคงรู้จัก Bad Muskau เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะคะ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ